เยาวชน ลูกหลานหลวงตาทุกคน เธอทั้งหลายได้มาเข้ารับการอบรม ธรรมปฏิบัติ ที่สำนัก ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรี แห่งที่หนึ่ง วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนี้แล้ว ก็พอจะทราบ ว่า เราควรจะ วางแผนชีวิต ดำเนินชีวิตของเราต่อไปในอนาคต ด้วยอาการอย่างไร เรามาเรียนรู้แล้ว ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ ดังที่หลวงตาได้บอกว่าพระพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันประเสริฐสูงสุด ของสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ทรงรู้แจ้งเห็นแจ้ง สภาวะความเป็นไปของชาวโลก หมดทั่วทั้งจักรวาล แสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลไม่มีประมาณทรงเห็นตลอดหมดแล้ว ทรงเห็นว่าสัตว์โลกนี่เต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะสัตว์โลก ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ถึงจะมีผู้บอกกล่าว ผู้ชี้แนะก็ไม่เชื่อไม่ฟัง เพราะไม่ได้เรียนรู้ให้ลึกซึ้งด้วยตนเอง ว่า กิเลสทั้งหลาย มีอวิชชาความมืดความไม่รู้ไม่เคยเห็นอดีตของตนเอง ว่าเป็นใครมาจากไหน ถึงมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ แปลว่าไม่เคยเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลก ว่าเป็นไปตามกรรมอย่างไร แปลว่าไม่เคยเห็นอดีตไม่เคยรู้อนาคต ไม่เคยเห็นทั้งอดีตและอนาคตว่า สัตว์โลกทำกรรมอย่างไรอย่างไร จะได้รับผลกรรมอย่างไรอย่างไรต่อไปในอนาคต อนาคตนับตั้งแต่วินาทีที่ทำ ต่อไป แม้ในภพชาติเดียวกัน และในภพชาติต่อต่อไปเป็นอย่างไรไม่รู้ ความที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนี่แหละ ทำให้ไม่รู้เห็นเหตุปัจจัย ให้สัตว์โลก ดำเนินชีวิตไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน และก็พลอยให้ไม่รู้ สัจธรรมตามที่พระพุทธองค์ ผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งโลกได้ตรัสรู้ ด้วยพระองค์เองดีแล้ว ตรัสรู้ตรัสเห็นตรัสยิน หมายความว่าได้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งทรงได้ยิน ได้สัมผัส สภาวะความเป็นไปของชาวโลกทั้งสิ้น ว่าชาวโลกเต็มไปด้วยความทุกข์นะ นี่เป็นสัจธรรม เหตุแห่งทุกข์ก็คือสัตว์โลก ประกอบกรรมอันเป็นบาปอกุศล หรือเรียกว่ากรรมชั่ว ได้แก่ความประพฤติผิดศีลผิดธรรม ผิดศีลเธอก็รู้แล้วมีอะไรบ้าง ผิดธรรมเช่น ติดอยู่ในอบายมุข ไปหลงเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแล้วก็ติด หรือไปหลงติดการพนันหลง หมกมุ่นในกิเลสกาม นี่เรียกว่าผิดธรรม ส่วนผิดศีล เจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจตนาลักช่อกบฏคดโกงจี้ปล้นคนอื่นเขา เจตนาประพฤติผิดในกามเป็นต้นนี่ฝ่ายกาย ยังมีฝ่ายวาจาและสำคัญที่สุดก็คือใจ เรียกมโนทุจริต มีตัณหาราคะ โลภจัดตัณหาราคะจัด หรือว่า โกรธพยาบาทอาฆาตจองเวร หรือว่าหลงไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ก็พากันหลงผิด เห็นกองจักรบันดอกบัว ก็พากันประพฤติผิดผิด ผิดศีลผิดธรรมหรือเรียกว่าผิดทำนองคลองธรรม ให้ได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน พระพุทธเจ้าทรงเห็นตลอดหมดอย่างนี้ จึงตรัสสอน ว่า สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลัสสู้ปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง เลยตรัสสอนว่า นี่เป็นหลักปฏิบัติให้เธอจำไว้ การไม่ประพฤติบาปอกุศลทั้งปวง คือไม่ประพฤติผิดศีลผิดธรรมการยังบุญกุศลให้ถึงพร้อมก็คือการกระทำแต่คุณความดี การชำระจิตใจให้ผ่องใสเหมือนเธอมาเนี่ย มาฝึก อบรมกายวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ โดยการรักษาศีล อบรมใจ ให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ใจก็บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลส นิวรณ์ คือกิเลสที่จะเป็นอุปสรรคต่อปัญญา นี่ท่านเปรียบเหมือนน้ำในโอ่งที่ขุ่น คนที่มีกิเลสนิวรณ์เกิดขึ้นในใจนั้นท่านเปรียบเหมือนน้ำในโอ่งที่ขุ่น เราไม่สามารถจะเห็น อะไรอะไรอยู่ในก้นโอ่งได้ หรือเห็นไม่ชัด ฉันใด ผู้ที่มีกิเลสนิวรณ์เกิดในใจ ใจก็ขุ่นมัวอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่อาจจะเห็นสภาวธรรม ไม่อาจเห็นสัจธรรมตามที่เป็นจริงได้ พลอยให้ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้ทำใจให้ผ่องใส เป็นข้อที่สาม เหมือนพระองค์เจริญสมาธิถึงฌานจิต ชั้นที่สี่ ก็เกิดองคุณ เป็นเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์ ให้ใจผ่องใส เมื่อใจผ่องใสแล้ว เหมือนน้ำในโอ่งที่ใส เข็มเล่มเดียวอยู่ก้นโอ่งเราก็มองเห็นได้ฉันใด ใจที่สงบมั่นคง ตั้งมั่นผ่องใส จากกิเลสนิวรณ์แล้ว เธอสามารถจะเห็นบาปบุญคุณโทษรู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง รู้ว่านี่ เป็นความทุกข์ นี่เป็นเหตุแห่งทุกข์ นี่เป็นหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ให้ถึงความเจริญและสันติสุข และนี่เมื่อปฏิบัติไปแล้ว เราถึงซึ่งความสันติสุข ในใจของเรา และทางกายก็พลอยเป็นไปด้วย เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเธอทั้งหลาย ถือหลักพระพุทธเจ้าไว้ไม่มีผิดหวัง คือหนึ่ง ไม่กระทำความชั่วและบาปอกุศลทั้งสิ้น กล่าวง่ายๆคือไม่ประพฤติผิดศีลผิดธรรม ไอ้ที่มันแล้วมาแล้วแล้วไป เรายังเป็นเด็ก นี่เรียกว่า ต่อไปนี้ให้เธอมีสติ ระลึกได้ว่าผิดศีลผิดธรรมนี่มีโทษ หลวงตาบอกว่าผิดศีลผิดธรรมเช่นติดอยู่ในอบายมุข ทุกชนิดมีโทษ ให้ผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนทั้งนั้น ขนาดเศรษฐีมหาเศรษฐี ติดการพนันลงท้ายถึงฆ่าตัวตาย อย่าว่าแต่พวกเรานี่เลย มันถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอบายมุขเนี่ยมันร้ายขนาดนั้น เขาเรียกว่าปากทางแห่งความฉิบหาย ทรัพย์สินเกียรติยศชื่อเสียงอนาคต ป่นปี้หมดเสียหายหมดหนักๆเข้าแม้แต่ชีวิต ก็อาจจะเสียได้ เช่น ผู้ที่ไปติด หรือไปเสพสิ่งเสพติดแม้สุรา เบียร์ หลงติดเที่ยวกลางคืน เมาไปเมามาขับรถมาก็ไปชนกันตาย หรือไม่ก็ เดี๋ยวก่อการวิวาท ตีรันฟันแทงกันตาย เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งพวกเธอจำไว้นะเชื่อหลวงตาไว้ อย่าไปอวดดีอย่าไปอวดเก่ง ไม่ว่าที่ไหน เราสุภาพเรียบร้อยไว้เป็นดีที่สุด เพราะในโลกนี้ ไม่มีใครเก่งเกิน มัจจุราช ความตายไง มันถึงทุกคนได้ ไม่ช้าก็เร็ว รองลงมาก็คุกตาราง ไม่มีใครเก่งเกินได้ ถ้าไปฆ่าคนอื่นเขาทำร้ายคนอื่นเขา เขาก็ตามล่าตัวเอง ถ้าไปประพฤติผิดศีลผิดธรรมก็มีโทษ เธอก็รู้อยู่ เพราะฉะนั้นเลิกละซะ ต่อไปนี้ตั้งใจเลยว่า อนาคตของเราอยู่ที่ตัวเราเอง เราต้องสร้างอนาคตของเราเองโดย หนึ่ง ไม่ประพฤติผิดศีลผิดธรรมคือไม่ติดอยู่ในอบายมุข ไม่เสพไม่เข้าใกล้ เลิกเด็ดขาดใครพาใครบังคับไม่เอาทั้งนั้น เราแก้ตัวได้ ผิดไปแล้ว เรากลับตัวกลับใจใหม่เรียกว่ามีสัมปชัญญะ มีสติระลึกได้เสมอ ผิดชอบชั่วดี ผิดไปแล้วแก้ตัวใหม่เรียกว่ามีสัมปชัญญะ คนเราผิดรู้ตัวว่าผิด ไม่ฝืนทำความผิดต่อไปกลับตัวกลับใจใหม่ เขาเรียกว่าคนนั้นเป็นคนดีได้ ผิดไปเพราะโง่เขลาเบาปัญญา ไอ้ความโง่เขลาไม่รู้บาปบุญคุณโทษเนี่ย ถ้าเราไม่รู้สึกตัวว่าเราโง่เราผิดพลาดไปเพราะโง่ ถ้าเราไม่รู้ตัวอย่างนั้นเขาเรียกว่าโง่บริสุทธิ์ แต่ว่ามันเผลอโง่ไปแล้ว บัดนี้เราฉลาดแล้ว หลวงตาบอกแล้ว กลับตัวกลับใจใหม่อย่างนี้เขาเรียกว่า คนที่ดี กลับเป็นบัณฑิตผู้รู้ได้อีก เพราะฉะนั้นพวกเธอไม่สายอย่าท้อใจ ให้มีกำลังใจแต่นี้ต่อไปทำตามหลักพระพุทธเจ้า ไม่กระทำความชั่วบาปอกุศลผิดศีลผิดธรรม แล้วประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณความดี รู้จักเสียสละซะบ้าง นี่ทานกุศลประกอบอาชีพสุจริต มีเมตตากรุณาต่อกันเห็นอกเห็นใจกันไม่คิดประหัตประหารกัน ไม่สัมสอนในกามไม่หมกมุ่นแต่ในกามไม่ติดการพนันไม่ติดอบายมุขทั้งนั้น ทำแต่คุณความดีมีสัจจะมีความสันโดษในคู่ครองของตนมีความสำรวมในกามมีสติมีสัมปชัญญะ รู้ผิดชอบชั่วดีตลอดเวลา นี่เป็นความดีแล้วก็ว่างๆมีโอกาสก็เจริญภาวนาสมาธิให้ใจสงบ พอสงบแล้วปัญญามันเห็นแจ้งเองโอ้ ไอ้ที่ไปอย่างนี้อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ โอ้ไปทำอย่างนี้อย่างนี้มันดี ว่างก็มาเข้าวัดเข้าวาพาพ่อแม่มาอีก ทุกวันอาทิตย์มาได้ นะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หลวงตาเลี้ยงไม่เป็นไร ดังนี้เป็นต้น แล้วก็เมื่อทำสามข้อนี้ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ประกอบอาชีพสุจริตใดๆด้วยความขยันหมั่นเพียรนี่หัวใจเศรษฐีจำไว้ หนึ่งอุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการทำงาน ไม่ย่อท้อ ในการประกอบอาชีพ สองอารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษารักษาคุณความดี อย่าให้มันตกต่ำลงไปอีกรักษาทรัพย์ของเราให้มันใช้ได้นานๆอย่าไปหลงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ข้อสามกัลยาณมิตรตา คบแต่คนดีเป็นมิตร ไอ้ใครเพื่อนคนไหนมันพาไปในทางไม่ดี นั่นมันแปลว่าไปทางโง่แล้ว ไม่เอา รู้จักกันได้ ชอบพอกันได้แต่อย่าตามเขา ไม่ตามเขาในทางที่ไม่ดี ก็แปลว่าเราฉลาด แต่เราไม่ปฏิเสธเพื่อน เพื่อนก็คือเพื่อน แต่เราจะต้องเป็นคนมีปัญญา อะไรควรตามเพื่อน หรือควรให้เพื่อนตามเรา ถ้าเราเอาแต่ตามเพื่อนไปในทางไม่ดีเราก็โง่ แต่เรามีปัญญาแล้วต้องให้เพื่อนมาตามเรา นี่อย่างนี้รักกันจริง รักกันจริงนำไปสู่ความดี มันถึงจะถูก อย่าพากันไปในทางเสีย นี่กัลยาณมิตรตารู้จักคบคนดีเป็นมิตร ข้อที่สี่สมชีวิต ชีวิตา รู้จักเลี้ยงชีวิตแต่พอควร เท่าที่เรามีเงิน มีรายได้เท่าไรก็จับจ่ายใช้สอยตามกำลังของเรา อย่าไปใช้จ่ายเกินตัวสุรุ่ยสุร่ายติด เที่ยวกลางคืนติดแสงสี โดยไร้สาระ เงินมันก็อยู่ หามาได้ก็รู้จักเก็บออม มันก็ตั้งตัวได้ทุกคนจำไว้เธอตั้งตัวได้ทุกคน ถ้าตามตามนี้ หลักสี่ข้อนี้เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือหนึ่งอุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความเพียร ในการประกอบกิจการงานอาชีพ สองอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ และคุณความดีของเรา สามกัลยาณมิตรตา เลือกคบแต่คนดีเป็นมิตร คบคือเอาอย่างเป็นเพื่อนกินเพื่อนตายกันเลย สี่สมชีวิตา รู้จักใช้สอยทรัพย์ แต่พอควรกับทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่หรือทำมาหาได้โดยสุจริต รู้จักอดออมรู้จักประหยัด รับรองเธอตั้งตัวได้ภายใน ปีหนึ่งนี่ก็เห็นผลแล้ว เธอเสร็จจากนี่ แม้แต่ไปรับผักมาขาย หรือรับสินค้ามาขาย หรือแม้แต่ไปตำส้มตำขายก็ตั้งตัวได้ ไม่ต้องสงสัย หลวงตารู้จักโยม อยู่ที่ขอนแก่น เวลาไปทำงานที่โน่น ไปเห็นเจ้าหนึ่งเขาทำ ส้มตำเก่งที่สุด อร่อยที่สุด ใครไปใครมาต้องซื้อ หิ้วขึ้นเครื่องบิน มาฝากครอบครัว สรุปว่าสี่ข้อเนี่ย ย่อเป็นหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ เธอว่าพร้อมๆกันพนมมือขึ้น หัวใจเศรษฐี ชื่อทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ มีสี่ข้อคือ หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบการอาชีพ สอง อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ ให้ใช้ได้นานๆด้วยความประหยัด และถึงพร้อมด้วยการรักษาคุณความดี ไม่ให้ตกต่ำ สามกัลยาณมิตรตา เลือกคบแต่คนดีเป็นมิตร สี่สมชีวิตา ใช้สอยทรัพย์แต่พอควร ที่เราทำมาหาได้โดยสุจริต ทำนำไปสู่ความสุข แห่งชีวิต ชื่อ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ มีสี่ข้อคือ หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร สอง อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ และคุณความดี สามกัลยาณมิตรตา รู้จักคบคนดีเป็นมิตร สี่สมชีวิตา รู้จักใช้สอยทรัพย์แต่พอควร กับรายได้ที่เรามีโดยสุจริต กล่าวโดยย่อ เป็นหัวใจเศรษฐี ว่า อุอากะสะ เอาท่องสามรอบอุอากะสะ เอาล่ะ ดีสุดท้ายนี้ หลวงตาขอ อธิษฐาน คุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดปกป้องคุ้มครองเธอทั้งหลาย ให้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยสัพพะอันตรายและอุปัตตวันตรายทั้งปวง จงมีจิตใจกำลังใจสติปัญญากล้าแข็ง ที่จะเลิกละ ความไม่ดีทั้งหลายคือความประพฤติผิดศีลผิดธรรม ติดอยู่ในอบายมุขทั้งหลายทั้งปวง ให้ประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ในคุณความดี และชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้เกิดสติปัญญา อันเห็นชอบ รู้รอบทางเจริญทางเสื่อม บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ให้มีแต่ อายุมั่นขวัญยืน มีความสุขมีความเจริญในชีวิต ให้สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ ต่อไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติถึงพระนิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ